วันนี้จะได้พูดโดยหัวข้อว่า อตัมมยตา เท่าที่จะควรทราบกันไว้บ้าง อตัมมยตาเท่าที่ควรทราบกันไว้บ้าง ต้องทำความเข้าใจกันเล็กน้อย เกี่ยวกับเรื่องธรรมะ ที่สูง ก็มักจะถูกถือกันว่าไม่ควรเอามา พูดกับคนทั่วไปหรือคนแรกศึกษา ก็มีคน คัดค้าน แม้ที่สุดแต่เรื่องอนัตตาสุญญตา เขาก็ยังว่ามันไม่ควรจะเอามาพูดกับคนแรกศึกษา นี่เคย ถูกเขาคัดค้านมาแล้ว แต่เราก็ไม่ถือเอาเป็น เรื่องสำคัญอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องหัวใจเป็นเรื่องชั้นหัวใจมันก็ต้องควรจะทราบไว้บ้าง แล้วมันก็เป็นเรื่องสูงสุด ถึงขนาดที่ว่า ถ้าไม่มีเรื่องนี้ก็ไม่มีพุทธศาสนา ไม่มีศาสนาอื่นสอนสูงขึ้นมาจนถึงนี่ นี่มันสอนมาถึงสูงสุดแล้วก็ไม่มีใครจะสอนให้สูงไปกว่านี้ได้อีกต่อไป เมื่อพระพุทธเจ้าก่อนจะเป็นพระพุทธเจ้าที่ศึกษาในสำนักครูบาอาจารย์ต่างๆ คนสุดท้ายก็สอนเรื่อง เนวสัญญานาสัญญายตนะพระพุทธเจ้าท่านไม่พอใจพระสิทธัตถะไม่พอใจแล้วก็บอก ลาแล้วก็ไปหาเอง ก็พบสูงถึงเรื่อง อตัมมยตา คือระงับเสียซึ่งไอ้ ภพทั้งปวงมันสูงกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ก็ไม่ปรากฏว่าใครจะสอนให้มากไปกว่านี้ได้อีก เราก็ควรจะทราบว่าในฐานะเป็นหลัก หัวใจ เป็นเนื้อเป็นตัวด้วยเป็นหัวใจด้วยของพระพุทธศาสนา และยิ่งกว่านั้นมันก็มีทางที่จะนำมาใช้ได้ แม้กับคนธรรมดาสามัญ คนทำไร่ทำนาทำสวน ใช้อตัมมยตาได้ตามสมควรแก่ อัตภาพ ตามตัวหนังสือก็แปลว่า ไม่สำเร็จมาแต่ปัจจัยเครื่องปรุงแต่งนั้นๆมันยังฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ก็คือไม่สำเร็จมาแต่ปัจจัยที่เข้ามาปรุงแต่งให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ หมายความว่าปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ ถ้าปัจจัยปรุงแต่งได้จิตก็เป็นไปตามที่ปัจจัยปรุงแต่ง มันก็ผิดจากจิตเดิมมันก็ต้องเป็นทุกข์ จิตเดิมแท้ไม่มีกิเลส ตามปกติไม่มีกิเลส แต่ถ้ามีอะไรมาเป็นปัจจัยมาปรุงแต่งมันก็กลายเป็น ผิดจากจิตเดิมก็คือจิตที่ใหม่ขึ้นมา แล้วก็เป็นไปตามปัจจัยที่เข้ามาปรุงแต่งมันก็คือเป็นทุกข์นั่นเอง หลักสำคัญที่สุดมันมีว่าจิตแท้ๆนะจิตที่ไม่มีอะไรเข้าไปยุ่งด้วยมันไม่มีความทุกข์ เรียกว่าจิตประภัสสรไม่มีความทุกข์ แต่ถ้าว่าเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่ประภัสสรมันเป็นไปตามไอ้สิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องปรุงแต่ง มันก็เป็นทุกข์ ถ้าไม่มีอะไรมาปรุงแต่งมันคงเป็นประภัสสรและไม่มีทุกข์ ถ้าไม่ให้มีอะไรก็มาปรุงแต่งได้ก็ต้องมีอตัมมยตาที่ว่านี่ภาวะที่เรียกว่าอตัมมยตา ภาวะที่จะเข้ามาปรุงแต่งนั่นมันปรุงแต่งไม่ได้ ก็เป็นจิตที่ ไม่ถูกปรุงแต่งไม่ถูกปรุงแต่ง ก็ไม่เป็นจิตใหม่ก็คือเป็นจิตเดิมแท้ที่ไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็ไม่มีความทุกข์ มันก็เป็นจิตเกลี้ยงอยู่ตามเดิม นั้นสิ่งที่กำจัด สิ่งที่เข้ามาปรุงแต่ง ไม่ให้มาปรุงแต่งได้นั่นแหละเรียกว่าอตัมมยตา ทีนี้ก็มาดูกันถึง สิ่งที่จะเข้ามาปรุงแต่ง ว่ามันได้แก่อะไรบ้าง ข้อนี้มีมากหลายอย่างก็ควรจะรู้จักไว้ ว่าถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เข้ามาปรุงแต่งจิตจะเป็นจิตเดิมแท้เป็นจิตประภัสสรจิตเกลี้ยงจิตไม่มีกิเลสไม่มีความทุกข์ นั่นก็จะมีแต่สติปัญญาตามธรรมดาของจิตประภัสสร สิ่งปรุงแต่งที่ควรรู้จัก มีที่เป็นภายในก็มีภายนอกก็มี แล้วก็อัสสาทะคือเสน่ห์ สิ่งยั่วยวน ของสิ่งต่างๆ แม้ที่สุดแต่สิ่งที่มันเป็นไปตามธรรมชาติตามธรรมชาติมีอยู่ตามธรรมชาติ ที่มันทำให้ มีอิทธิพลเนื้อจิตใจก็มีเหมือนกัน นี่ก็ดูไอ้สิ่งปรุงแต่ง ที่เป็นภายใน สิ่งที่เรียกว่าตัณหาความอยากนี่ก็ปรุงแต่ง สิ่งที่เรียกว่ามานะสำคัญมั่นหมายอย่างนั้นอย่างนี้คือดีกว่าเลวกว่าเสมอกันนี่มานะนี่ก็ปรุงแต่ง ว่าทิฏฐิความคิดเห็นว่าเป็นอย่างนั้นว่าเป็นอย่างนี้ โดยความเห็นก็เรียกว่า ปรุงแต่งเหมือนกัน ถ้าตัณหาเข้ามาปรุงแต่ง มันก็คือ เป็นอุปาทานและเป็นทุกข์ ถ้ามานะเข้ามาปรุงแต่ง มันก็เกิดตัวตนยกหูชูหาง ทิฏฐิเข้ามาปรุงแต่ง มันก็คิดเห็นไปตามทิฏฐินั้นๆ มิจฉาทิฏฐิคำว่าทิฏฐินี่หมายถึงมิจฉาทิฏฐิ ทิฏฐินี่มีสองชนิดถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิ มันก็ปรุงแต่งไปที่จะ ไปสู่นิพพาน ปรุงแต่งที่จะไปสู่นิพพาน มันก็แปลว่ามันต้องละสภาพเดิมด้วยเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นไปในทางดี ถ้ามิจฉาทิฏฐิปรุงแต่งก็เป็นไปทางไม่ไหวทางใช้ไม่ได้ทางไม่ดี